สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเอสวนผักครับ มาทักทายพี่น้องมื้อนี้ มาลอกคลองข้างโรงงานครับ ฝนจิมาแล้ว เฒ่าแก่เพิ่นบอกน้ำจิท่วมดังบกสูเด้อว่าว่า <laughs> ลอกคลองเสร็จแล้วก็จะมาถางหญ้าไว้ปลูกว่าจิลงข่าแดงครับ นี่หญ้าก็กองไว้นี่ละ ให้มันเป็นปุ๋ยเอาไว้กบ ผักกบหยังเขาเป็นปุ๋ยหมักไว้ ดินบ้านเพิ่นดีนะครับ มันจะออกดินล้วนบนดินแดง เหมาะกับการปลูก ผักปลูกหยังอยู่ปลูกหยังก็งามนะ ข่าเพิ่นจิมักแสงแดดจัดครับ มีอายุประมาณหกเดือนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ผมแนะนำให้ปลูกข่าแดงครับ เพราะว่าเพิ่นจิปลูกง่าย ปกติเมืองไทยเราเพิ่นจิเลือกปลูกช่วงประมาณเดือนธันวาถึงเดือนมกราครับ แต่ว่าไต้หวันผมเลือกปลูกเดือนเมษาถึงพฤษภาครับ เพราะว่าเพิ่นหนาวโดน นี่ครับเศษหญ้าส่วนนี้ผมจะเอาไว้กลบเวลาเราปลูกผักชีผักหยัง นี่ละกลบหน้า เวลาเราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วเราก็กลบดินกลบหยังแล้วก็กลบนี่ตาม สำหรับกองนี้จะเป็นหน้าดินครับ ผมจิลอกประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนี่ล่ะ ผมจะเอาไว้เป็นปุ๋ยรองพื้นผสมดินไปในโตเลย เวลาเราปลูก แล้วเศษหญ้าอีกส่วนหนึ่งหมู่มันยาวมันหยังผมสิเฮ็ดไว้เป็นปุ๋ยหมักครับ เวลาเฮ็ดอาหารเสร็จหยังก็มาทิ้งลงนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเอสวนผักมาโดยตลอด ฝากอีกสองช่องทางครับ ช่องทาง YouTube กับเพจ Facebook ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกับการเฮ็ดงานครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ